เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นเส้นสีเขียวๆไหม อ่าสมัยนี้เขามีดาวเทียมใช่ไหมคะ เราจะสามารถดู จี พี เอส ได้เวลาเดินทาง เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่เปิดแมประหว่างที่ทางเดินทางไหมคะอ่าเพื่อทำอะไรเพื่อทำอะไร อ่าเพื่อดูเส้นทางนะคะ การจราจรติดขัด เพราะอะไรมันถึงติดขัด อ่าเกิดอุบัติเหตุมีอะไรอีก
ใช้งานก่อสร้าง
เส้นทางก่อสร้าง อ่าโอเค แล้วเราจะเลี่ยงรถติดได้ยังไงบ้าง
ใช้ใช้ทางด่วน
ใช้ทางด่วน การจราจรเป็นไงลูก อ่า การจราจรคล่องตัว อะไรที่เป็นปัจจัยในการเดินทางของเราบ้าง
สัญญาณไฟจราจ
อ่า สัญญาณไฟจราจร ถ้าสมมติว่าเกิดรถไม่คล่องตัวแบบเนี้ย เออ เป็นรถติด แล้วเราจะมีทางแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงบ้าง
เปลี่ยนไปใช้ทางอื่น
อ่า เปลี่ยนไปเส้นทางอื่น เส้นทางอื่นที่ จุดหมายเดิมป่ะหรือเปลี่ยนจุดหมายเลย จุดหมายเดิมไหมคะ อ่า จุดหมายเดิม โอ้